รีวิวถั่วทอดสุโขทัยค่ะ สุโขทัยเนี่ยมีของขึ้นชื่อหลายอย่างค่ะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ดังมากๆก็คือถั่วทอดนั่นเอง ส่วนผสมมีแป้งถั่วลิสงแล้วก็กลอยค่ะ กลอยคืออะไรนะ เนื่องจากเป็นอาหารที่อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนานๆทานทีค่ะ มาเริ่มกัน ถั่วทอดก็จะมาในรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ เป็นสิ่งที่คู่ควรกับแคลอรี่มากค่ะ ทั้งถั่วนะคะ แล้วก็แป้งที่ทอดมาเนี่ย ทุกอย่างแบบเข้ากันได้ดีมากนะคะ อร่อยแล้วก็กรอบค่ะ เพื่อการคุมน้ำหนักของเรา เพราะฉะนั้นอาจจะทานได้แค่วันละ1ชิ้นค่ะ พิกัดถั่วทอดลอนสิน200 ปีนะคะ ไปตำมาได้ค่ะ หรือว่าใครมียี่ห้อไหนแนะนำนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกค่ะ